วันนี้เราจะพาทุกคนออกไปดูรถพร้อมกัน และตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านเจ้าของเดิมเรียบร้อยแล้ว และรถวันนี้ที่เราจะพาทุกคนมาชม
แล้ว
เป็นรุ่นยอดนิยมที่ดูแลรักษาง่าย
เป็น
แต่ที่เจ้าคันนี้เขาดูหล่อเหลาเอาการกว่าคันอื่น
แต่
เพราะว่าเขามีชุดแต่งหล่อมาแบบรอบคันกันไปเลยบอกรุ่นบอกปีกันก่อนเลยนะ
อื่น เลย
คันนี้เป็น isuzu mux เครื่องยนต์ สามพัน Ultimate รุ่นท็อป เป็นตัวโฉม Minor Change แล้ว ผลิตในปี
แล้ว
สองพันยี่สิบสอง และก็จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกัน และก็เหมือนเดิมนะคะ
และ
วันนี้เนี่ยเฮียวิทย์พาทุกคนดูรถคันนี้พร้อมกันไปเลยดูให้สมกับคำล่ำลือ
มา มา
ที่มีแต่คนเขาพูดว่าสวยนักสวยหนามันจะสวยจริงขนาดนั้นไหมหรือจะเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ที่ มัน หรือ
ก่อนที่เราจะเดินทางมาเฮียวิทย์เช็คประวัติรถคันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงก็ไม่รอช้า รีบวัดค่าสีให้ทางคัน ดูตะเข็บรถ ดูห้องเครื่องยนต์ รวมไปถึงช่วงล่าง สรุปว่าคันนี้เป็นรถที่ติดสีเดิมมาจากป้ายแดงเลย ช่วงล่างก็ใสๆ ส่วนเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ใหม่มากๆ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนตลอด รถใช้น้อยไมล์แท้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โล ยางก็ได้เป็นยางใหม่เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว ได้ออปชั่นเป็นรุ่นท็อปสุดที่สำคัญวันนี้ค่าตัวน้องแบบน่ารักมากเฮียวิทย์จัดให้เหลือเพียงแค่
ได้ มาก
เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนแค่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆส่วนถ้าท่านไหนอยากได้
ส่วน
isuzu mux ไปใช้งานสักคันหนึ่ง แวะมาเยี่ยมชมได้เลยที่
แวะ
สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง ตอนนี้มีให้เลือกสรรกันแบบเป็นกองทัพในราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้น อย่าลืมแวะมาหากันนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย